และในวันนี้ เหตุที่ชีวิตของเราต้องเป็นอย่างนี้ เป็นเพราะผลกรรมที่เราเคยทำเอาไว้กับใครหรือไม่ ตัวเราเองเท่านั้น จะเป็นผู้ตอบคำถามได้เป็นอย่างดี ในหลายๆ ครั้งที่นักแสดงได้สัมผัสกับประสบการณ์สยองแบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนใหญ่เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเดินทางไปต่างจังหวัด ไปพักในสถานที่ที่เคยมีประวัติอันน่าสะพรึงกลัว เช่นเดียวกับนักแสดงสาวท่านนี้คุณตุ๊กตาอุบลวรรณซึ่งเธอได้พบกับประสบการณ์สยองแบบเต็มๆจนแทบไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่เธอได้พบเห็นนั้นคือ วิญญาณ
สวัสดีค่ะตุ๊กตาอุบลวรรณบุญรอดนะคะ ก็เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มันก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของตุ๊กตา ซึ่ง กี่ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็คงลืมยากมากๆนึกถึงทีไรก็ จะรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะไม่อยากย้อนเวลากลับไปตอนนั้นเนี่ยยังไม่เข้าวงการประกวดนะคะ แล้วก็ประกวดเข้ารอบ 20 คน แล้วทีนี้ก็คือไปเก็บตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ก็ไม่เคยเอะใจเลยว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนื่องจากว่าโรงแรมเป็นโรงแรมใหม่ แต่ว่าก่อนเข้าไปเราก็สงสัยอยู่แล้วว่าทำไมถึงต้องให้เราเนี่ย จุดธูปแล้วก็ไหว้ศาลที่หน้าโรงแรม ก็คือเป็นศาล จะมีเป็นตุ๊กตาคุณตาแล้วก็ตุ๊กตาคุณยาย เราก็ไปไหว้เขาก็ไม่บอกอะไรเราเลยเสร็จแล้วเราก็ไปอยู่ได้2 วัน พอถึงวันสุดท้ายที่เราจะกลับ เพื่อนๆอีก10 คนเนี่ยเขาก็หลับกันหมดแล้ว และอีก10 คนก็มาปาร์ตี้กันที่ห้องเดียว พอถึงเวลาตี 3ก็มีเสียงประตูเคาะดังขึ้นตุ๊กตาเป็นคนวิ่งออกไปเปิดเอง พอเปิดประตูออกไปก็เจอคุณตาคนหนึ่งหน้าตาสดใสยิ้มแย้มใส่เสื้อสีขาวใส่ เป็นเรียกว่าโจงกระเบนสีม่วงก็คือชุดราชปะแตนเขาก็บอกว่ามาที่โรงแรมนี้ได้ขึ้นไปดูชั้นดาดฟ้าหรือยัง เพราะว่าชั้นดาดฟ้าเนี่ย สวยมากเลยนะมีอะไรที่แบบว่า ใครก็ตามที่แบบได้เห็นก็จะชอบมาก แล้วก็หันไปชวนเพื่อนๆอีก9 คนว่าขึ้นไปกันเถอะคุณตาชวนก็วิ่งกันไปตามคุณตาก็คุยกันแบบสนุกสนานเฮฮาไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีอะไรผิดปกติคุณตาก็จะถามว่ากินอาหารที่โรงแรมเป็นยังไงอร่อยไหมชอบอะไรยังไงคือคุณตาชวนคุยตลอด เหมือนคนปกติมากจนเรารู้สึกว่าเราไม่สนใจสภาพแวดล้อมพอกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นดาดฟ้าประตูเปิดออกเราก็รู้สึกโอ้โห ทำไมมันสวยแบบนี้มันมีบ้านเป็นบ้านเรือนไทยอยู่บนชั้นดาดฟ้านะคะมีเป็นซุ้มต่างๆเป็นหลังคามุงจาก มีเด็กวิ่งเล่นกัน ซึ่งเด็กแต่ละคนเนี่ยจะใส่เป็นเหมือนจุงกระเบนเป็นผ้าถุงแบบตัวเดียวแล้วก็มีโก๊ะบางคนก็มีแกละเป็นสองข้างเป็นแล้วก็ลงมาถักเปียซึ่งเด็กก็จะเล่นเป็นพวกม้าก้านกล้วยแล้วก็เป็นตีวงล้อก็วิ่งเล่นกันสนุกสนานแล้วก็มีผู้หญิง สวยมากแต่งชุดธรรมดาชาวบ้านแบบ จุงกระเบนมีสบายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รำไทย รำแล้วก็มีคนเล่นดนตรีบรรเลงพวกเราก็วิ่งไปดูภายในงานว่า เพราะแล้วก็นั่งดูเขาแบบมารำให้เราดูเด็กมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็คือรู้สึกว่าสนุกทั้ง10คนที่เห็นเหตุการณ์นี่คือยิ้ม อึ้งว่าทำไมบรรยากาศมันเหมือนเราเข้าไปอยู่ในสมัยก่อนจริงๆแต่เราก็รู้สึกดีแล้วก็ สักพักหนึ่งอะค่ะคุณตาก็ลงมาส่งเวลาผ่านไปประมาณสักเกือบตี 5แล้วอะค่ะคุณตาก็ลงมาส่งที่ห้องแล้วก็บอกว่าอย่าลืมกลับมาอีกนะ ยินดีต้อนรับเสมอเราก็แบบค่ะคุณตาอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะกลับมา ตอนเช้าปุ๊บลงไปทานเบรคฟาสต์กินอาหารตอนเช้ากันก็เมาส์กันแล้วก็แบบว่า เยาะเย้ยเพื่อนอีก10คนว่าเอ้ยสมน้ำหน้าเธอไม่ยอมไปกับเรานะเมื่อคืนนี้ เพื่อนก็คุยคุยคุยบ่อยก็ได้ยินใช่ไหมคะเขาก็แบบว่าไป เรียกผู้จัดการมาผู้จัดการก็มาถามว่าเมื่อคืนมีอะไรเหรอครับ ก็เล่าให้เขาฟังว่าเราไปเจออะไรมาบ้างเสร็จปุ๊บเขาก็อึ้งเขาบอก แรมนี้เนี่ยนะคะไม่เคยมีบ้านเรือนไทยอยู่ข้างบน พวกเรา10คนเถียงเป็นไปไม่ได้มีไม่เชื่อเดี๋ยวพาขึ้นไปดูท้าเขาอีกทั้งๆที่เขาเป็นผู้จัดการโรงแรม ก็ขึ้นลิฟต์ไปดูอยู่ในลิฟต์ก็ยังโช้งเช้งงงเง้งกันแบบว่าทุกอย่างอะค่ะ พอลิฟต์เปิดปึ้งทุกคนก็วิ่งออกปึ้ง ภาพแรกที่เห็นเป็นดาดฟ้าโล่งๆอะค่ะ ไม่มีอะไรเลย ต้นไม้สักต้นก็ไม่มี เราก็รู้สึกว่า มองไป เราก็วิ่งเข้าลิฟต์กลับมา แล้วทุกคนไม่พูดอะไรเลยผู้จัดการเขาจะพูดบอกว่า ทราบไหมว่าลักษณะของคุณตาเนี่ยเป็นยังไงอาจจะแบบตาฝาดไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคือณวินาทีนั้นทุกตาเนี่ยคืออึ้งอะค่ะไม่พูดอะไรแต่ว่ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าลักษณะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วผู้จัดการก็บอกว่า ถ้าอยากจะรู้ว่าใช่คุณตาหรือเปล่าเนี่ยตอนที่กลับลองดูที่เคาน์เตอร์ เขาพูดแค่นี้แล้วเขาก็เดินไป เหมือนเขาก็ไม่อยากจะระบุให้เราเชื่อว่าสิ่งที่เราเห็นมันคือเรื่องจริงเขากลัวเราจะกลัวเราจะไม่กลับมาใช้บริการที่โรงแรมอีก ก็พอพวกเราจะกลับก็ต้องเดินผ่านหน้าตรง front อยู่แล้วค่ะก็เหลือบไปก็เห็น เป็นรูปไม่ใหญ่มาก ติดอยู่ตรงหลังประชาสัมพันธ์ ก็ใช่ค่ะ รูปคุณตาแล้วก็เป็นรูปที่ยิ้มอยู่หน้ายิ้มสดใสมากตอนนั้นมันกลัวมากกลัว จนมันเหมือนเราหยุดหายใจ หยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับร่างกายเราจนเราไม่รู้สึกอะไรรู้สึกแค่อย่างเดียวว่า กลัวโรงแรมนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นของ ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาขายให้กับทางโรงแรมแล้วเขาไปอยู่เมืองนอกกับครอบครัวแล้ว จริงๆก่อนที่โรงแรมจะทำเนี่ยมันเป็นบ้านเรือนไทยหลังหนึ่งแล้วเขาต้องรื้อบ้านเรือนไทยหลังนี้ทิ้งแล้วก็ถมที่ใหม่เพราะว่าจะมีบ่อน้ำมีอะไร เขาก็ถมที่แล้วก็สร้างเป็นโรงแรมขึ้นมาเปิดมาหลายปีแล้วแต่เปิดเปิดปิดปิดเนื่องจากว่า มีใครหลายคนได้มาประสบพบเจอกับ คุณตาแล้วก็คุณยายเขาจะแวะมาเยี่ยมเยียนบ่อยๆ แต่ทุกคนชอบกลัวกลัวกันไปเองอะค่ะคือเขาไม่ได้มาหลอกแค่เขาบอกว่า เหมือนจะขอบคุณหรือเปล่าแต่ก็ไม่ทราบว่าใครก็ตามที่มาพักโรงแรมเนี้ยอย่าลืมกลับมาอีกนะ เมื่อเขาออกมาบอกว่าอย่าลืมกลับมาอีกนะทุกคนก็เลยไม่กลับมาอีกเลยคนอื่นจะยังไงก็ใช้วิจารณญาณคิดดูละกันแต่สำหรับตาเนี่ยตาเชื่อ 100% ว่าวิญญาณมีจริงเพราะตาไม่ได้เจอคนเดียว เพราะตาเจอกับเพื่อนอีก9คน คงเป็นไปไม่ได้ที่ตามันจะฝาดพร้อมกัน เห็นเหตุการณ์ฝันกันทั้ง10คนแล้วเข้าไปอยู่ในความฝันได้ไปสัมผัสได้ไปนั่งดูได้ไปเล่นกับเด็กมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นตาเป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องนี้เนื่องจากว่าเจอด้วยตัวเองแล้วก็คิดว่ามันไม่เป็นเรื่องงมงาย แต่คงไม่กลับไปเยี่ยมคุณตาคุณยายอีก
เรื่องของประสบการณ์เกี่ยวกับวิญญาณนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ถ้าคุณเคยประสบเหตุคล้ายๆกับเรื่องราวในคืนนี้ เขียนแนะนำเข้ามาในรายการตามที่อยู่นี้สิครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปในคืนนี้ เราอยากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพและดำเนินชีวิตที่ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทด้วยนะครับ เพื่อที่เรื่องราวของความโหดหวีดสยองที่เราได้รับชมกันไปในคืนนี้ จะได้หลีกห่างคุณผู้ชมทุกๆคน สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ 3 ทุ่มตรงทาง Modern Night TV สวัสดีครับ